มีความเดือดร้อนของผู้พิการในจังหวัดตรังค่ะ พวกเขาออกมาเรียกร้องผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยขอให้คืนตู้แปดให้กับกลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุ หลังจากที่ตู้นี้ถูกยกเลิกไปตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิด จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการคืนตู้แปดมาค่ะ นางสาวสุการดาสุริยะรังสีประธานชมรมคนพิการเทศบาลนครตรัง โดยเฉพาะผู้พิการที่ต้องนั่งรถวีลแชร์ ผู้สูงอายุที่จำเป็นต้องเดินทางด้วยรถไฟก็บอกเล่าถึงความเดือดร้อนจากการเดินทางนะคะ เพราะว่าการเดินทางด้วยรถไฟธรรมดาตอนนี้ลำบากมากทีเดียว เนื่องจากตอนนี้ไม่มีตู้พิเศษสำหรับผู้ให้บริการผู้พิการและผู้สูงอายุ ซึ่งรู้จักกันในนามตู้แปดค่ะ ตู้แปดเนี่ยจะอยู่บริเวณตู้กลางหรือว่าส่วนกลางของรถไฟจะมีลิฟต์ทอดลงมาสำหรับยกวีลแชร์ขึ้นจากชานชาลา แล้วก็ทอดลิฟต์ลงมาให้ลงจากขบวนรถไฟได้อย่างสะดวก ภายในตู้เองก็จัดให้กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ มีให้บริการห้องน้ำเฉพาะด้วย แต่ตั้งแต่โควิดระบาดจนถึงคลี่คลาย แล้วก็ยังไม่มีการ ส่งคืนตู้มาให้นับตั้งแต่ยกเลิกไปช่วงการระบาดของโควิดค่ะ
ตอนนี้อะค่ะ เวลาเราจะไปรถไฟอะค่ะ คนพิการบางคนที่เดินไม่ได้อะ คลานขึ้นรถไฟ ลองนึกสภาพดูว่าเที่ยวคลานอยู่อะค่ะ แล้วบางคนก็เป็นแผลกดทับเลือดออกด้วยอะไร คือมันลำบากมากค่ะ ขอวิงวอนว่าขอ ตู้แปดนี้คืนนะคะ ขอ ขอ คือมันเคยมีอะค่ะ แล้วก็มัน มัน มันเป็นสิทธิ์ที่ว่า เออ คนพิการจะ คือมัน
จะได้
จะต้องได้ แล้วก็แบบ เอ่อ ใช้ได้จริงอะค่ะ
ที่ผ่านมาผู้พิการในจังหวัดตรังเคยไปยื่นหนังสือร้องเรียนผ่านนายขจรศักดิ์เจริญโสภาอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดตรังถึงผู้บริหารการรถไฟนะคะ ตอนนั้นบอกว่าการรถไฟขออย่าเพิ่งออกข่าวแล้วจะดำเนินการแก้ไขให้ ก็เลยยอมทำตามแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตู้แปด คืนมา เขาก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าแต่ละครั้งที่ไปใช้งานใช้บริการรถไฟเนี่ยวิธีการที่เขาจะขึ้นไปได้ก็คือต้องลุกจากวีลแชร์แล้วคลานขึ้นรถไฟหรือบางทีก็ต้องให้คนมาหามขึ้น เดิมก็ใช้ชีวิตยากลำบากอยู่แล้วตอนนี้ก็ยิ่งยากมากขึ้นค่ะ วันนี้ผู้พิการทุกประเภทในจังหวัดตรังจะรวมตัวกันนั่งวีลแชร์ไปที่สถานีรถไฟไปยื่นหนังสือเรียกร้องต่อผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย แล้วก็จะแสดงให้ดูด้วยว่าเขาใช้ชีวิตกันลำบากขนาดไหนค่ะ